สถานีตำรวจภูธรคลองกิ่ว จังหวัดชลบุรี ได้ดำเนินโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบล เพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรมตามนโยบายขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน
Stronger Together.
ด้วยการสร้างเครือข่ายภาคประชาชนจำนวน ห้าสิบ คน เพื่อมีส่วนร่วมในการป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่มีการนำเครือข่ายภาคประชาชนเข้าร่วมอบรมเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการร่วมป้องกันอาชญากรรมณหอประชุมโรงเรียนคลองกิ่วยิ่งวิทยาอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีจากนั้นชุดปฏิบัติการมวลชนสัมพันธ์ได้ลงพื้นที่พบปะพูดคุยรับฟังปัญหาจากประชาชนพร้อมหาแนวทางแก้ไขร่วมกันรวมถึงสร้างช่องทางสื่อสารระหว่างเครือข่ายและตำรวจผ่านกลุ่มไลน์ Facebook Clubhouse Instagram และ Cyber Village จากการพูดคุยรับฟังปัญหาจากประชาชนได้ข้อสรุปปัญหาในพื้นที่ สิบ เรื่องแบ่งเป็นปัญหาด้านสังคม แปด เรื่องเศรษฐกิจ หนึ่ง เรื่องและสิ่งแวดล้อม หนึ่ง เรื่องโดยทั้งหมดถูกนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมกตตรเพื่อรับทราบปัญหาในพื้นที่และประชุมบริหารสถานีตำรวจภูธรคลองกิ่วเพื่อวางแผนแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรม ปัญหาในด้านสังคมเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรคลองกิ่วได้ตั้งจุดตรวจจราจรเพื่อกวดขันวินัยรถบรรทุกขับเร็วไม่คลุมผ้าบรรทุกตกหล่นและกวดขันจับกลุ่มรถจักรยานยนต์เสียงดัง ส่วนปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมได้ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่จัดเก็บขยะและวัชพืชจากแหล่งน้ำและลงพื้นที่ทำความเข้าใจเรื่องการเผาป่าเผาหญ้าเผาป่าอ้อยรวมถึงรับฟังปัญหาค่าครองชีพในเชิงเศรษฐกิจผลการดำเนินงานสามารถแก้ไขปัญหาได้มากกว่าร้อยละแปดสิบและเพื่อยกระดับความปลอดภัยในชุมชนแบบยั่งยืนสถานีตำรวจภูธรคลองกิ่วได้ประสานงานกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ครอบคลุมพื้นที่เสี่ยงซึ่งสามารถดูย้อนหลังและออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสร้างความอบอุ่นใจให้กับประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมากจากความร่วมมือและการมีส่วนร่วมของประชาชนดังกล่าวทำให้จำนวนคดีอาญาในพื้นที่ลดลงอย่างชัดเจนประชาชนในพื้นที่มีความพึงพอใจและเข้าร่วมเป็นเครือข่ายการป้องกันอาชญากรรมเพิ่มมากขึ้นทั้งนี้ผู้บังคับบัญชาได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้คำแนะนำโดยมีพันตำรวจเอกประพลพัฒน์ใบยาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองกิ่วน้อมรับคำแนะนำเพื่อเดินหน้าขับเคลื่อนโครงการและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง